สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพ่อใหญ่เรือง มื้อนี้ผมได้เดินทางกลับบ้านครับ แล้วก็ได้ไปหาพ่อใหญ่เล่า พ่อใหญ่เล่าครับ งวดที่ผ่านมาถามว่าแกถูกเลขไหม แกก็ไม่ถูกครับ แต่ว่าแกเคยฝันได้เลข 092 คือปกติครับ แกเป็นคนที่ว่าฝันบ่อย แต่ว่าแกกลับเป็นคนที่ว่าไม่ซื้อเลขซื้อหวยครับ แกเป็นคนฝันลูกหลานเป็นคนซื้อ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แกก็ไม่ได้ถูกเลขหรอกครับ แต่ว่าผมเดินทางไปหาเราไปเยี่ยมเราครับ ปีใหม่ แล้วก็วันนี้ คือแกเล่าความฝันให้ฟัง หลังจากที่ว่าเลขออก แกก็มาฝันเลยครับ ฝันว่ามีคนจ้างแกครับ ไปนอนเฝ้าศพ อยู่บ้านร้าง ซึ่งในความฝันนี่คือมีแค่โลงศพ แต่เขาบ่เอาศพใส่ในโลงไหน เขาเอาศพวางไว้อยู่ข้างหน้า แล้วก็ไม่มีใคร มานอนเฝ้า เขาก็เลยจ้างพ่อใหญ่ครับ ไปนอนเฝ้า เพราะว่าแกเป็นคนที่ว่า ขวัญแข็ง แล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัว เขาก็เลยมาจ้างเรา คือในความฝันนะ นี่คือความฝันครับ แกเคยฝันเกี่ยวกับว่า กล้าท้าทุกสำนักครับ คำบอกของแกครับ จะเป็นฉายาไปแล้วคือกล้าท้าทุกสำนัก แล้วก็เลขมันเข้าบ้าง ไม่เข้าบ้าง แบบ มันก็ บอกว่าถูกนะครับเนาะ แต่ว่าแกเคยฝันได้ 092สินะ 062 มันมาออกงวดนี้ มื้อนี้ผมก็ไปกราบไหว้แล้วครับ ปีใหม่ แล้วก็ไปขอพรแล้วนำ แกก็อายุเยอะแล้วครับ 70 กว่าเกือบจะ 80 ละ แล้วก็วันนี้ครับ แกก็เล่าความฝันให้ฟังว่า แกน่ะ ฝันว่ามีคนมาจ้างให้แกครับ ไปนอนเฝ้าศพ แต่ว่ามันเป็นบ้านร้าง บัดพอแกไปหอด แล้วก็ต้องไปตกใจ ตกใจเลยล่ะ คือปกติเขาต้องเอาศพครับไว้ในโลง แต่อันนี้คือไม่ใช่ เขาเอาศพไว้ข้างหน้าโลง แล้วช่วงเวลาที่แกไปครับ เป็นช่วงเวลาที่ประมาณสักทุ่มหนึ่งสองทุ่ม บ่มีคนบ่มีพระ ไม่มีใครสักคนเลย มีแค่ พ่อใหญ่เรืองผู้เดียว แกเป็นคนที่ขวัญหนักแข็งมาก แต่ว่าแกเห็นในความฝันครับ แกรู้สึกว่าแกขนคิงลุก แกกลัว เพราะว่าแกไม่เคยเห็น ประเพณีคนเขาเอาศพมาวางไว้ข้างหน้า แกเคยเจอแต่ว่าเอาศพไว้ในโลง แล้วก็เขาก็มาจุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณ แต่อันนี้ไม่ใช่ เขาก็เอาศพตั้งอยู่ข้างหน้า แล้วก็ห่อผ้าขาว แกก็ รู้สึกขนคิงลุกยาวเลยแหละ มันเป็นบ้านเก่าๆครับ บ้านเก่าๆ แกก็จำบ่ได้ดอกว่ามันเป็นบ้านสองชั้นหรือชั้นเดียว คือแกจำไม่ได้ คือแก คิดแค่ว่า คิดศพกับโลงศพ แกกลัว แต่ว่ามันเป็นบ้านร้างเก่ามาก ขนาดเปิดไฟครับ ยังไม่ค่อยสว่างเลย แล้วก็แสงธูปแสงเทียนครับ ควันธูปเนี่ยลอยลงลงลง บรรยากาศมันวังเวงน่ากลัว แกก็เลยแบบ รู้สึกกลัวเลยในความฝัน แต่ว่าบ้านร้างครับหลังนั้นครับ แกรู้สึกว่าแกหิวข้าวแกก็เดินอ้อมอยู่ ในบ้านแล้วก็เพื่อที่จะไปหาข้าวกินแกกลับไปเจอเขาเรียกว่า อะไรปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งครับแล้วก็มีข้าวในหม้อแกก็เลยครับไปตักข้าวใส่จานแล้วก็ไปเทปลากระป๋องครับราดข้าวแกก็กินข้าวกับปลากระป๋องในความฝัน แล้วแกก็กินอิ่ม แกก็เดินกลับมาบอกกล่าวดวงวิญญาณต่อ แล้วแกก็เหลือบตามองไปเห็นบ้านเลขที่หลังนั้นครับเลขที่บ้าน795 795ครับนี่คือเลขที่บ้านหลังนั้น ตัวเดียวเม็ดเดียวคือเลขที่บ้าน ส่วนศพเล่ากับบ่ฮู้ว่าเป็นบ้าน เป็นศพผู้ใดไม่รู้ว่าใครตาย รู้แค่ว่ามันวังเวงและน่ากลัวนั่นแหละครับ เลขที่บ้านที่ว่าเขาจ้างให้ พ่อใหญ่เรืองครับไปนอนเฝ้าศพคือเลขที่บ้าน795เวลาซื้อเลขของเราครับเวลาซื้อเลขเราจะมักซื้อขึ้นซื้อลง แต่จริงๆครับแกคนที่เป็นคนที่ไม่ซื้อเลขนะครับแต่แกบอกว่าแล้วแต่ว่าผมได้ซื้อขึ้นซื้อลงกันแล้วแต่เพราะว่าฝันลักษณะนี้ก็ไม่น่าจะติดศูนย์ ไม่น่าจะติดศูนย์เพราะว่าคนตายไม่รู้จัก แต่เลขที่บ้านคือ795เวลาไปซื้อเลขครับซื้อขึ้นซื้อลงก็แล้วแต่ นะครับ ผีบอกหนคนบอกรถเราก็จะไปซื้อ794 796กับเราเบิ่งครับ795ก็จริงครับอย่าลืมไปซื้อ765นะครับไปซื้อเผื่อไว้เผื่อเป็นเลขกลับหัวก็ได้แต่ว่าแปลกก็ตรงที่ว่า ประเพณีที่ไหนที่ไหนเขาก็จะเอาศพครับไว้ในโลง แต่ในความฝันคือเขาเอาศพครับไว้นอกโลงแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาวผู้ใดเห็นไผสิบ่ตกใจ แล้วก็วังเวงมากบ้านก็เก่าบ้านก็ร้างแถมไม่มีใครสักคน จู่ๆก็เกิดอาการหิวข้าวก็ย่างอ้อมบ้านแล้วก็ไปเจอหม้อข้าวไปตักข้าวแล้วก็เห็นปลากระป๋องหนึ่งป๋องแล้วก็เอาปลากระป๋องครับเปิดแล้วก็ราดข้าวแล้วก็กินจนอิ่มแล้วก็เดินมาบอกกล่าวดวงวิญญาณ แล้วก็เหลือบตามองเห็นเลขที่บ้านคือ795นี่คือความฝันของพ่อใหญ่เรือง ก็ลองพิจารณาดูครับ17มกราคม68ไม่รู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนแต่ที่สำคัญครับก็ขอให้เลขเข้าตรงๆนะครับคือแกเคยฝันเกี่ยวกับว่าผีครับมาตะโกนบอกแกว่า กล้าท้าทุกสำนักแล้วก็ผีเนี่ยคือเป็นผีบุเฒ่าผีบรรพบุรุษแล้วก็ทั้งพระฝันเห็นพระพระก็บอกว่ากล้าท้ากล้าท้าเลขค่อยออกแท้สินะครับประมาณนั้นก็เลยกลายเป็นฉายาของพ่อใหญ่เรืองไปแล้วกล้าท้าทุกสำนักเลขของกู้ออกแท้สิประมาณนั้น อันนี้คือผมใช้แค่คำบอกของเราครับที่เราเคยฝัน เลขสวยบ่มันก็เป็นเลขหลักสูงนะครับเนาะ795เลขหลักสูง794 796หรือ765ก็ไม่รู้ครับแล้วแต่แต่ละคนจะ ไปพิจารณาครับมันเป็นแค่ความฝันนะครับเนาะแกเคยฝันได้062มันออก092งวดที่ผ่านมา แกเคยฝันได้เลข3ตัวกับบ่อยครั้งครับของ ปีก่อนๆนู่น งวดนี้ครับก็มีโอกาสได้ไปหาลาวครับ มากราบไหว้ปีใหม่ แกก็อวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเป็นไข้เป็นหนาวเด้อลาวว่าครับ ตอนนี้ครับอาการก็ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะมากครับ เสียงเริ่มมาปกติ เป็นไข้ตั้งแต่ปลายปีต้นปีเลย บ่แม่นเป็นไข้ครับ เป็นแค่หวัด ไม่ได้เป็นไข้ แกอาจจะได้โชคเยอะ ประมาณนั้นบ่ ก็ได้โชคบ่หลายครับ ก็ได้ดีหน่อยครับ อาศัยเสี่ยงโชคครับ แต่ละงวด มื้อนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ ส่วนความฝันของแต่ละคนครับ ที่ว่าเพิ่นทักมา เดี๋ยวจะนำเอามาเล่าให้ฟัง ส่วนหลายๆคนที่ทักมา ก็บางครั้งก็อาจจะยังไม่ได้รับสาย เพราะว่าเว้าบ่ได้ บ่มีเสียงซี้นะครับ แล้วหลายคนครับที่ว่าทักมาสอบถามเรื่องตุ้มมงคล ตุ้มมงคลครับ เหมือนเดิมครับ ก็ยังให้ทุกคนได้เช่าบูชาอยู่ครับ ส่วนเหรียญหลวงปู่ก็ให้ทุกคนได้เช่าบูชาเช่นเดียวกันครับ มื้อนี้ไปหาลาว ลาวก็บอกว่าเอาเหรียญให้ลาวเบิ่งครับ ลาวก็บอกว่า อู้ เอาไว้แหน่เด้อ ลาวว่า ย้านหมด ลาวก็บอกว่าลาวบ่เคยเห็นเหรียญลักษณะจั่งซี้ ผมก็เลยบอกว่าบ่มีหม่องใดมีครับ มีที่ผมเฮ็ด เพราะว่าผมเป็นคนจัดสร้างแล้วก็จัดทำขึ้นมา ไม่มีที่ไหนมี มีแค่ที่ผมที่เดียวแค่นั้นเองครับ แล้วก็บอกว่าขอให้มีโชค ขอให้ดีมันๆ ขอให้เฮงๆเด้อลูกหลา ลาวว่าก็สิประมาณนั้นครับ ผมก็ต้องกราบสาธุเอาเลยแหละครับ เพราะว่าลาวอวยพรนะครับเนาะ ลาวก็เป็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งครับ อยู่แถวบริเวณอยู่แถวๆนั้นแหละครับ ลาวก็บอกว่าลาวเคยเห็นหลวงปู่ครั้งหนึ่งมั้ง ช่วงที่ว่างานหลวงปู่ ลาวก็ยังได้ไปร่วมพิธีครับ ตั้งแต่ปี 42 43 นะครับ ตั้งแต่ลาวเสียครับ ตั้งแต่ปู่ลาวเสีย มื้อนี้ก็บอกกับลาวบ่โดนครับ บอกกับลาวแป๊บเดียวก็เดินทางกลับ เพราะว่าติดธุระหลายหม่องเช่นเดียวกัน มื้อนี้ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อใหญ่เรืองหลายๆครับ ที่นำความฝันมาเล่าให้ฟัง และก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ทักมาสอบถามนะครับเนาะ ทั้งตุ้มทั้งเหรียญ ขอให้ทุกคนครับโชคดีหมานครับ มีโชค สุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานทุกอย่างครับ ขอให้ราบรื่นแล้วก็ดีขึ้นในปี 68 ทุกท่านครับผม